กรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคม เปิดใช้งานสะพานเชื่อมผืนป่าแห่งที่สองของประเทศไทย บนทางหลวงชนบทสายรยสี่ศูนย์หกศูนย์ เขาอ่างฤๅไน เขาชะเมา เขาวง ซึ่งเชื่อมโยงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤๅไน กับอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาถึงเขาวง อย่างกลมกลืนและปลอดภัย โครงการก่อสร้างสะพานบนถนนทางหลวงชนบทสายรยสี่ศูนย์หกศูนย์ เป็นการก่อสร้างสะพานแบบผสมผสานระหว่างโครงสร้างเหล็กและคอนกรีต โดยสะพานส่วนบนเป็นโครงสร้างเหล็กชนิดป้องกันการกัดกร่อน และโครงสร้างส่วนล่างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กจำนวนสองแห่ง บนถนนทางหลวงชนบทสายรยสี่ศูนย์หกศูนย์ ได้แก่บริเวณกิโลเมตรที่สี่บวกห้าร้อยยี่สิบห้า ถึงกิโลเมตรที่ห้าบวกหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ความยาวสะพานหกร้อยสามสิบเมตร พื้นที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง และบริเวณกิโลเมตรที่เก้าบวกห้าร้อยสิบเจ็ดจุดสองห้า ถึงกิโลเมตรที่เก้าบวกเก้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดสองห้า พื้นที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี ความยาวสะพาน สี่ร้อยยี่สิบ เมตร โดยทั้งสองสะพานนี้มีความกว้างขนาด สิบเอ็ด เมตร ขนาด สอง ช่องจราจรไปกลับ และมีที่จอดรถบนสะพาน ด้านละ สามสิบ เมตร เพื่อเป็นจุดพักรถ ชมวิว และส่องสัตว์ป่าโดยโครงการดังกล่าวเกิดขึ้นเพื่อเชื่อมต่อระบบนิเวศระหว่างเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤๅไน และอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาถึงเขาวง จากเดิมที่มีถนนคั่นกลางมาเป็นสะพานเพื่อให้รถยนต์สามารถสัญจรผ่านได้ รวมทั้งได้รื้อถนนเดิมบางส่วน เพื่อให้ช้างป่าสามารถเดินลอดใต้สะพานได้อย่างสะดวกปลอดภัย และเป็นประโยชน์ต่อการอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ส่งเสริมการอยู่ร่วมกันระหว่างคนและสัตว์ป่า เพิ่มศักยภาพในการเดินทางให้กับประชาชน รวมถึงร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในประเทศ และเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ โครงการสะพานเชื่อมผืนป่าแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการพัฒนาระบบคมนาคมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเป็นแบบอย่างของการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และธรรมชาติอย่างยั่งยืน